Spoil Patch สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเนื้อหาที่ผมจะเปิดเผยในวันนี้นั้น เป็นเพียงแค่เนื้อหาเล็กๆ จากอัปเดตจริง เพราะว่าที่เหลือ dev แม่งแอบไว้เซอร์ไพรส์ผู้เล่นอย่างเรานะครับ มา เรามาที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเพิ่มด่านให้กับ location แปดอ่า บอกเลยว่าชิบหายแล้วไง ปกติก็แบบ อ่านรกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นรกกว่าเดิม โอเค ต่อมาเป็นอ่าการเพิ่ม limit level ให้กับ unit และรถบัสของเรานั่นเอง ก็เพิ่ม limit นี่คือยังไงก็เพิ่มเลเวลจากเดิมจาก สิบสาม เป็น สามสิบ อะไรประมาณเนี้ย หรือถ้าคุณไม่เข้าใจก็ดูภาพตามที่ผมขึ้นให้ตามนี้เลย อืม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเพิ่มซอมบี้ใหม่ แล้วก็ skin สำหรับ unit ของเราด้วย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีภาพหรือ art ออกมาให้เราเห็น ฉะนั้นแล้วรอเซอร์ไพรส์ดูในอัปเดตจริงได้เลย แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ แล้วก็ใกล้จะอัปเดตอ่าฮาโลวีนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมกันนะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้ต้องเสียตังค์กันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย